ขนาด 1600 คูณ 400นะครับ400 พิกเซล เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันใน ขนาดของ Google Banner Google นะครับ Banner Google Site นะครับ เราไปที่คำว่ากำหนดขนาดเองครับ กำหนดขนาดเองนะครับ เราตั้งความกว้าง เมื่อกี้ความกว้าง 400 ความยาว 1,600 เราตั้งค่าตรงนี้นะครับ โทษทีครับ 60 1600แล้วก็ความสูง 400 ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ทันไหมครับ ใครไม่ทันยกมือเลยครับ ใครไม่ทันยกมือเลย ใครไม่ทันยกมือนะครับ เดี๋ยวครู
หนูไม่ทันค่ะ
จะรอนะครับ ยกมือรอไว้เลยลูกยกมือค้างไว้ ยกมือค้างไว้ เดี๋ยวครูจะได้รู้ว่าใครไม่ทันกี่คน แล้วก็จะได้ไปพร้อมๆกันนะครับ ขนาดมาตรฐานของแบนเนอร์ Google Site นะครับ โอเค ไปต่อไหมครับ ไปต่อไหม
ไปต่อเลยค่ะ
โอเคนะ ไปต่อนะ เมื่อเราตั้งค่านะครับ ขนาดที่ตั้งค่าก็คือ 1,600 ก็คือความยาว ความสูง ความยาว ความสูงนะครับ ความสูง 400 พิกเซล เราดูหน่วยในการตั้งค่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิกเซล เป็นนิ้ว เป็นมิลลิเมตร แล้วก็เป็นเซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราไปคลิกที่คำว่าการ สร้างงานออกแบบใหม่นะครับ สร้างงานออกแบบใหม่ เราก็จะได้ ขนาดที่ไม่มีชื่อมานะครับ ขนาดที่ไม่มีชื่อ เราก็ตั้งเป็น คำว่า banner Google Site นะครับ ขนาดบอกขนาดด้วย1600คูณ400 px ก็คือพิกเซลนะครับ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อแบบนี้ครับ ตั้งชื่อตรงนี้นะครับด้านบน
ครูหน้าจอครูมันค้างอยู่อ่ะ
ใช่หน้าจอครูยังไม่เปลี่ยน
หน้าจอกูอ๋อโทษทีลูกโทษทีมันต้องเอาอีกหน้าหนึ่งมาแชร์ ขอบคุณครับ ตัวนี้นะ
ครูต้องเริ่มใหม่หมดเลย
เริ่มใหม่หมดเลยเหรอ
ตั้งใช่หน้านี้เลย เพราะว่าไม่ทันตอนครูพูด
เริ่มใหม่เนาะเริ่มใหม่เนาะ
ค่ะ
ครูแชร์เป็นหน้าจอทั้งหมดเลยดีกว่ามันจะได้เห็นทีเดียวเลยไม่ต้องสลับอยู่ โอเคเดี๋ยวครูขอสร้างแบนเนอร์ใหม่อีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวครูปิดหน้าจอเป็นแชร์ทั้ง หน้าจอ โอเคครับทุกคนเห็นหน้าจอครูนะครับตอนนี้นะ
เห็นแล้วค่ะ
วันนี้ จะเป็นการสร้างขนาด ที่เราออกแบบเองนะครับก็คือขนาดของ Google Site ที่เราออกแบบเอง ครูขอปิดหน้านี้ก่อน อันดับแรกนะครับเรามาที่คำว่ากำหนดเองนะครับ กำหนดเอง นี่นะครับกำหนดเองนะ นี่ครับ มาที่กำหนดเองหลังจากนั้นเราก็คลิกเข้าไป ตั้งค่าความยาว1600 1600นะครับ400เป็นความสูง400นะครับขนาด กว้างคูณยาวนะครับ ยาวคูณสูงอันนี้ก็คือขนาดที่เรา
ครูเพื่อนถามว่า
ตั้งค่าไว้
กำหนดขนาดเองในโทรศัพท์มันอยู่ตรงไหน
กำหนดขนาดเองในโทรศัพท์เดี๋ยวครูเข้ามือถือแป๊บนึง
มันเป็นรูปบวกอยู่ครับครูผมทำในโทรศัพท์ด้วย
อ๋อมันเป็นรูปบวกใช่ไหมเป็นการเพิ่ม หน้าใหม่ขึ้นมาเจอยังครับ เดี๋ยวเพื่อนที่หาเมนูเจอนะครับสามารถแลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้นะสามารถพิมพ์แชทมาในข้อความในสายได้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้ว ก็จะได้ขนาดที่มีขนาด 1,600 คูณ 400 พิกเซลนะครับหน่วยให้วัดเป็นพิกเซลนะครับ ให้กำหนดเป็นพิกเซล เพราะถ้าใหญ่เกินนักนอกจากนี้นะครับ เพราะถ้าใหญ่เกินกว่านอกจากนี้ก็จะเป็น มันจะเป็นขนาดที่เขาไว้ออกแบบไวนิลอันใหญ่ๆนะครับ อันนี้พิกเซลเนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอผ่านจอ ที่เป็นคอมพิวเตอร์จอ มอนิเตอร์ต่างๆนะครับ ต่อมาสร้างงานออกแบบนะครับใหม่สร้างงานออกแบบใหม่โปรแกรมก็จะพาเรามาที่ การออกแบบงานออกแบบที่ไม่มีชื่อนะครับ งานออกแบบที่ไม่มีชื่อ แล้วเราก็ตั้งชื่อตรงนี้นะครับว่า เป็น banner Google Site เราบอกขนาด 1600 คูณ 400 พิกเซลนะครับ เราพิมพ์ชื่อไฟล์เข้าไปคือชื่อนี้นะครับ นะครับพิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะสังเกตเห็นว่า ตัวอย่างที่เขาให้มาเนี่ยครับก็มีแม่แบบ ให้เลือกมากมาย นะครับเราจะใช้แม่แบบที่เขาให้มาแล้วมาเปลี่ยนเป็นชื่อ แบนเนอร์ของเราได้นะครับเช่น ผมอาจจะเริ่มต้นอันนี้แล้วกันนะครับ เขาจะให้คลิกเข้าไปนะครับปุ๊บ แล้วแบนเนอร์ก็จะปรากฏขึ้นมาในชิ้นงานเรานะครับ เราอาจจะเอาแม่แบบของเขานะครับมาแก้ไข ให้เป็นของเราเองได้ยินดีต้อนรับ สู่ พอร์ต โฟลิโอ แล้วก็ใส่ชื่อเราเข้าไปนะครับ เอาแม่แบบมาใส่นะครับ แล้วเราก็ขยาย ข้อความให้ กว้างขึ้นมานะครับ เราก็จะได้แบนเนอร์ตัวนี้ออกมานะครับ ต่อมา ในเว็บไซต์เรานะครับที่เราสร้างขึ้นเนี่ยครับ ก็จะมี แต่ละหน้า นะครับมีแต่ละหน้าเนี่ยแตกต่างกัน หน้าแรกนะครับเราจะใช้คำว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ เว็บไซต์ หรือว่าจะเป็นยินดีต้อนรับ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า portfolio ตามด้วยชื่อเลยก็ได้นะครับ เราอาจจะไม่เอายินดีต้อนรับแต่เราใช้คำว่า portfolio ไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่อตัวเองเล็กๆด้านล่างลงไปนะครับ อาจจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับการจัด ตัว รูปแบบตัวอักษรนะครับจะให้ใหญ่ให้ มีขนาดที่แตกต่างกันเนี่ยขึ้นอยู่ความเหมาะสมในการออกแบบนะครับ อันนี้ครูไม่จำกัดความคิดสร้างสรรค์นะครับ อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับเราจะใช้คำว่า portfolio ตามด้วยชื่อเรานะครับ ทีนี้ ครูจะ บอกวิธีการ ออกแบบให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยไป ใส่ใน Google Site กันทีเดียวนะครับ ต่อมาให้เพิ่มหน้าที่2เข้าไปนะครับ เพิ่มหน้าเข้าไป ก็จะได้หน้าเปล่าๆมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกแม่แบบมาอีกหนึ่งหน้าที่เหมาะสมกับ แบนเนอร์ที่ทำเกี่ยวกับประวัติส่วนตัว เราก็ไปเลือกมานะครับ เราก็อาจจะเลือกแม่แบบ ที่เขาให้มา ครูขอเอาแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ เอาแบบนี้เข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ พิมพ์คำว่า โปรไฟล์ แล้วก็พิมพ์ข้างล่างว่าเป็น ประวัติส่วนตัว ต่อมาเราก็ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ฟอนต์มันเหมือนกันทั้งงานนะครับเราก็ไปดูว่า ฟอนต์ที่เราใช้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ชื่อว่าอะไรอันนี้ฟอนต์อันแรกชื่อว่าอาราบิก้า ครูก็มาหาฟอนต์ที่ชื่อคำว่าอาราบิก้า แล้วก็ดูขนาดนะครับ165อันนี้ก็ตั้งค่าไป165นะครับ ฟอนต์ของเรากับขนาดก็จะได้มีหัวเรื่องที่เท่าๆกันนะครับ ส่วนฟอนต์ภาษาไทยฟอนต์ภาษาไทยก็มีฟอนต์ที่สวยๆเยอะแยะมากมายนะครับ ครูแนะนำเป็นฟอนต์ คณิตลองดูนะครับคณิต ดูหรือเปล่า ไม่เจอนะครับ ฟอนต์ที่มีภาษาไทยรองรับนะครับก็จะมี พิมพ์ไปเลยว่าเป็นฟอนต์ ตัวหนานะครับเราพิมพ์ว่าตัวหนาก็จะมีฟอนต์ไทยปรากฏขึ้นมาเช่น ฟอนต์ศรีราชา ฟอนต์ไอติม นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมที่เราจะใช้ฟอนต์นั้นด้วยนะครับว่า เป็นเอกลักษณ์เป็นความชอบของส่วนตัวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเกี่ยวกับฟอนต์นะครับ ในหนึ่งหน้า ก็อาจจะแตกต่างแบบฟอนต์แตกต่างกันนะครับ อันนี้โปรไฟล์หน้าที่2นะครับเป็นโปรไฟล์ หน้าที่3นะครับชื่อว่า ประวัติ การศึกษา ครับเราก็เพิ่มหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ มาเลือกแม่แบบวางเข้าไป ประวัติการศึกษา อันนี้เราก็ใส่ ประวัติการศึกษาก็คือ education educational เป็น ประวัติการศึกษานะครับเข้าไป มาเรื่องการจัด ฟอนต์นะครับ เราก็อาจจะให้มันเหมือนกันทั้งบนและล่าง ถ้าเป็นฟอนต์ที่เป็นแบบนี้ก็อาจจะให้มันเหมือนกันทั้งหมดเลยภาษาอังกฤษก็เลือกภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย อันนี้ฟอนต์ เกรเชียล เกรเชียล เดี๋ยวกูเลือกฟอนต์นี้ใหม่อีกทีนึง ฟอนต์เกรเชียล เราก็มาเลือกฟอนต์นะครับชื่อว่าเกร เชียล นี่ครับฟอนต์ เกรเชียล ก็จะฟอนต์เป็นแบบ ตัวหนา ก็จะเหมือนกันนะครับ เราก็ลดขนาดมาตามที่เราต้องการได้นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้ก็อาจจะ ให้ฟอนต์ที่มันเหมือนกันทั้ง งานเราก็ได้นะครับเพื่อให้ความเป็น ก็ได้นะเป็นความ เป็นเว็บไซต์ของเราที่มีความเป็นเหมือนความเหมือนกันของทั้งเว็บไซต์เลยนะครับ ก็เรียก ความเป็น Unity นะครับเราก็ใส่เข้าไป อันนี้120อันนี้80เราก็อาจจะเห็น หัวเรื่องหน้าแรกครับใหญ่สักหน่อยพอมาเป็นหัวเรื่องย่อยก็อาจจะเล็กลงมา ตาม ขนาดนะครับอันนี้กูตั้งเป็น80นะครับหัวเรื่อง education ส่วนประวัติการศึกษาก็ เป็น60นะครับ เป็น60ต่อมา นี้เราก็แต่งเป็น60เหมือนกันนะครับ ถ้าข้อความมัน ไม่อยู่ในกรอบเดียวกันนะครับเราสามารถ ทำแบบนี้ได้นะครับเราสามารถ ยกเลิกการจัดกลุ่ม แล้วเราก็แยก กลุ่มข้อความเนี่ยออกจากกันได้ ถ้ามันมาเป็นชุดมานะครับ นี่ครับ ได้3แบนเนอร์แล้วนะครับตอนนี้ได้3แบนเนอร์ 1 2 3ต่อมานะครับในส่วนของหน้าที่3ก็คือกิจกรรม เราก็เพิ่มหน้ากันอีกครับ แล้วเราก็ไปเลือกแม่แบบมา ได้แม่แบบแบบไหน วิธีการง่ายๆในการไม่ต้องไปเปลี่ยนฟอนต์หลายอย่างนะครับ เราลบฟอนต์เดิม แล้วไป Copy ฟอนต์นั้นมา Ctrl C Ctrl V นะครับจากฟอนต์เดิมเนี่ย แล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นคำว่า กิจกรรม นะครับคำว่ากิจกรรมเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยคือภาษาอังกฤษทั้งคู่เลย กิจกรรม แล้วเราก็พิมพ์คำว่า activity เข้าไปนะครับ ก็ไป เปลี่ยนเป็นคำว่า activity นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือขอเปลี่ยนเป็นตัวเล็ก คน ตัวใหญ่ นำหน้า ก็ ตัวเล็กรองลงมา อันนี้ก็ได้หน้าที่ 4 แล้วนะครับ หน้าถัดมาหน้าสุดท้ายก็จะเป็น รางวัลและเกียรติบัตรนะครับ เราก็เอาฟอนต์ เหมือนเดิมครับเราลบอันเก่าออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ไป Copy Ctrl C Ctrl V มาคัดลอกมาเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า รางวัล เกียรติบัตรและรางวัลก็ได้นะครับอันนี้ เกียรติบัตร และรางวัล เกียรติบัตรและรางวัลเราอาจจะใส่คำว่า certificate นะครับ เราก็ใส่คำว่า certificate เข้าไป ส่วน ภาพประกอบในแต่ละชิ้นงานเนี่ยครับ เราก็อาจจะใช้ โลโก้ใส่เข้าไปที่เป็นตัวเราเองก็ได้เป็นรูปภาพเราประกอบเข้าไปก็ได้ นะครับในส่วนที่เป็นชิ้นชิ้นต่างๆเนี่ยครับ หรือจะเพิ่ม background ให้เป็นสีอื่นได้ เราอาจจะเพิ่ม background ใหม่ให้เป็น สีที่เราต้องการในแต่ละหน้า ขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้เรามี banner ทั้งหมด 5 banner นะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ให้กับ Google Site ของเราแต่ละหน้า นะครับครูขอยกตัวอย่างการนำ แบนเนอร์อันที่ 1 มาใส่ให้กับ หน้าแรกของเราก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกคนใครไม่ทันบ้างครับมีไหม เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างอันที่ 1 นะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็คือ เลือกไฟล์ นะครับ เลือกประเภทของไฟล์ก็คือตัวนี้ครับ ให้เป็น JPG นะครับ JPG คุณภาพ 100% ต่อมาเลือกแค่หน้าหนึ่งหน้าเดียว หน้าหนึ่งหน้าเดียว เลือกตัวนี้นะครับ ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเลือกแค่หนึ่งและเลือกทั้งหมดทุกหน้า ครูจะให้เราเลือกแค่หน้าเดียวบันทึกดาวน์โหลดทีละชิ้นนะครับ 1เลือกประเภทไฟล์ 2ปรับคุณภาพที่ 100% อันดับต่อมาให้เลือกหน้าเฉพาะหน้านั้นที่เราต้องการดาวน์โหลดหลังจากนั้นเราก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่หนึ่งให้โปรแกรมดาวน์โหลดลงมาเก็บไว้ในเครื่องเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ หน้า แบนเนอร์แรกก็คือหน้าแรกนะครับในเว็บไซต์หน้าแรก นะครับเว็บไซต์หน้าแรกต่อมาจะมีเมนูที่ชื่อว่า เปลี่ยนรูปภาพ ครับเปลี่ยนรูปภาพตรงแบนเนอร์นะครับ ก็จะมีคำว่า อัปโหลด ให้เราไปเลือกภาพที่เรา ออกแบบไว้เมื่อกี้นะครับ เข้ามาอัปโหลดใส่เข้าไปนะครับ ต่อมาข้อความที่เรา เคยทำไว้นะครับเราสามารถลบออกได้ ก็จะมี ข้อความที่เป็นแบนเนอร์ขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคไหมครับ หน้าที่2ประวัติส่วนตัว ก็ไปดาวน์โหลดหน้าที่2มานะครับ เขียนชื่อไฟล์ คุณภาพปรับ 100% เลือกหน้าที่2มาหน้าเดียว แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งกว่าจะแบนเนอร์จะกลับ มาเข้ามาอยู่ในเครื่องเรานะครับ ก็มาที่หน้า ประวัติส่วนตัวนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนรูปครับ เปลี่ยนรูปเลือกอัปโหลดเข้าไปนะครับ ต่อมาคำว่าประวัติส่วนตัวเราก็ คลิกออกไปได้นะครับตอนนี้เรามีแบนเนอร์ เรียบร้อยแล้วครับ สังเกตดูว่านะครับตอนนี้แบนเนอร์ของเราจะมีหัวเรื่องปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ปรับเพื่อให้อ่าน ได้ง่ายนะครับมันจะมีปุ่มปรับอยู่นะครับปรับเพื่อให้อ่านได้ง่ายมันก็จะคมชัดขึ้นมานะครับ ส่วน ประเภทของหัวเรื่องนะครับมันจะมีเป็นหน้าปก แบนเนอร์ขนาดใหญ่ แบนเนอร์ ชื่อเรื่องเท่านั้นชื่อเรื่องเท่านั้นไม่เห็นเลย แต่ ขนาดที่ครูให้เราทำเนี่ยครับ มันเป็นแบนเนอร์ขนาดใหญ่อยู่เป็นหน้าปกอยู่มันไม่สวยงาม ครูให้เราใช้ขนาดที่เป็นแบนเนอร์นะครับ ตรงนี้ครับประเภทของหัวเรื่องเนี่ย ให้เราตั้งค่าให้เป็น แบนเนอร์นะครับ เป็นแบนเนอร์นะครับ เห็นไหมครับแบนเนอร์นะ ต่อมาหน้าที่3ประวัติการศึกษาเราก็ดาวน์โหลดหน้าที่3มาใส่นะครับ หน้าที่3เราก็ดาวน์โหลดหน้าที่3มาใส่ ต่อมาเปลี่ยนเป็นการอัปโหลด เปลี่ยนภาพเพื่ออัปโหลดขึ้นไป แล้วก็ข้อความนี้เราก็ลบออกไป ปรับให้คมชัดขึ้น เพื่อให้อ่านง่าย นะครับหน้าที่1โปรไฟล์หน้าที่2หน้าที่1เนี่ยกด portfolio หน้าที่2โปรไฟล์หน้าที่3พอร์ตการศึกษา Educational หน้าที่4ก็ไปดาวน์โหลด หน้าที่4มาใส่นะครับ หน้าที่4นะครับ หน้าที่4ต่อมา หน้าที่5นะครับ Certificate เราก็ดาวน์โหลดมาอีกอันนึงนะครับอันสุดท้าย Certificate หน้าที่5นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ทุกอันเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ Google Site ของเรานะครับ เปลี่ยนเป็นหน้าที่4ก่อนนะครับอันดับแรกเราลบข้อความนี้ออกก่อน แล้วก็เลือกประเภท banner อัปโหลดหน้าที่4ชื่อว่า Activity นะครับกิจกรรมใส่เข้าไป ต่อมาหน้าที่5เป็นเกียรติบัตรและรางวัลนะครับ เราก็อัปโหลดหน้าที่เป็น Certificate เข้าไป โอเคนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นเราตรวจสอบดูนะครับว่าแต่ละหน้าเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนไปตาม ชื่อ กิจกรรมที่เราตั้งไว้หรือเปล่าหลังจากนั้นเราก็มาที่คำว่าเผยแพร่นะครับเผยแพร่ เผยแพร่นะครับ แล้วก็มาดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ เราก็คลิกดูครับทีนี้เรามีแบนเนอร์ ส่วนแล้วนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นแบนเนอร์ที่เรา สร้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับแบบนี้ ได้ไหม นี่ก็คือ Google Site นะครับ ใครมีคำถามตรงไหนบ้างไหมครับ ใครมีคำถามตรงไหนบ้างไหมครับในการเปลี่ยนหัวเรื่องนะครับ ตอนนี้ครูใช้เวลาอธิบายไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ใครมีคำถามก็สงสัยยกมือได้เลยครับ โอเคไหมครับ ใครมีคำถามบ้างไหมเอ่ย ใครมีคำถามยกมือได้เลยครับ สอบถามข้อสงสัยได้เลยครับ เดี๋ยวครูจะไป ดูว่าใครสามารถเปลี่ยนเข้ามาให้ได้แล้วบ้าง ในส่วนของแบนเนอร์นะครับ เดี๋ยวครูจะไปดูชิ้นงานที่ 9 นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าใครเปลี่ยนแล้วบ้างไหนลองยกมือดูหน่อยครับยกมือให้ครูหน่อยครับว่าใครเปลี่ยนแล้วบ้าง ส่วนเนื้อหาที่เราจะใส่ลงไปนะครับสามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้ ตามที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้หลายคนก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยน ก็เดี๋ยวคาบที่2นะครับ ก็คือคาบ 4ครูจะให้เรา ทำและก็อัพเพิ่มขึ้นมานะครับใน Google Site ของเรานะครับ โอเคไหมครับ ใครมีคำถาม ใครมีคำถามไหมครับ ไม่มีนะ เดี๋ยวครูจะหยุด record ไว้เพื่อให้เรากลับมาดูย้อนหลังได้นะครับ